มาอยู่กับ คลิป รีวิวโหมด raid Cookie Run นะครับ ซึ่ง ผมต้องขอโทษที่ผมไม่สามารถรีวิวด่านสุดท้ายได้นะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถฟาร์ม damage ให้ถึงได้ครับ damage มันเยอะจริง คือการที่ผมจะฟาร์มให้ถึงได้คือผมต้องเน้นฟาร์มอุปกรณ์ล้วนๆ แล้วการฟาร์มอุปกรณ์ถามว่ามันง่ายไหม ลงโหมด raid อะมันง่าย แต่ คือผมเนี่ยทั้งต้องเรียนแถมการบ้านผมก็เยอะด้วยครับ แล้วนอกจากนี้ผมยังมีเรียนช่วงเย็น ซึ่งทำให้ผมเนี่ยมีเวลาในการฟาร์มน้อยมาก นอกจากผมจะฟาร์มเสาร์อาทิตย์ ซึ่งทุกคนก็รู้ ซึ่ง วันที่ผม ไม่ได้อัดเนี่ยก็คือ วัน พุธกับวันพฤหัสเนี่ยผมมีเรียนช่วงเย็น แล้วผมเนี่ยเวลาน้อย เลยทำให้ผมฟาร์ม damage ไม่ได้เยอะ ก็เลยทำให้ damage ในทีมผมอาจจะไม่ได้แรงมาก แล้วก็ต้องแล้วตอนนี้ทางเกมเขาก็ได้อัปเดตแล้วนะครับ ตอนนี้ meta ตอนนี้ไม่ใช่ meta ครีมโซดาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น meta dark choco ตัวสายตีชาร์จที่แรงมากๆ แรงแบบ แรงชนิดที่ว่าเรียกพ่ออะ คือแรงจริงๆฮะ อันนี้ผมไม่ได้จะพูดคำหยาบอะไรนะครับ แต่ว่ามันแรงแบบแรงมากๆ แล้วมันเป็นตี หมู่ด้วยนะทุกคน ส่วนเรื่องของด่านสุดท้ายเนี่ย ผมต้องขอไว้ทีหลังก่อนนะครับ งั้นส่วนคลิปนี้ผมจะมาลงด่าน ที่ 3 ให้ดูก่อนนะครับ ส่วนตัวละครที่ผมจะใช้ก็จะเป็น dark choco และคลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะแนะนำการหา ทรัพยากรในการอัพตัวละคร แล้วก็ผมจะมาแนะนำการปั้น dark choco ที่ดีที่สุดด้วยครับ ถ้าเกิด ทุก แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดผม ได้ เปลี่ยนช่องแล้ว ผมเนี่ยจะคิดว่าจะทำช่องใหม่ คือจะเปลี่ยนชื่อช่องง่ายๆ ซึ่งชื่อช่องนี้ก็จะเป็น วิธีการเล่นก็คือต้องเน้นตีชาร์จนะทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคน การเล่นของตัวนี้คือเล่นยากจริงทุกคน ในจังหวะนี้เราก็ไม่ต้องตีบอสก่อนนะทุกคน เพราะมันตีไม่โดน มันตีแทบไม่โดนอยู่แล้ว แล้วก็ โอ้โห ดินแรง ดินเก่ง คือการที่จะทำให้ตัวนี้มันแรงได้ ผมแนะนำให้คุณเน้นปั้น4ดาวก่อนนะครับ ถึงมันจะแรง นี่ ถ้าคุณทำให้มันกลายเป็น4ดาวได้ ผมแนะนำให้คุณทำเลย เพราะตัวของมันต้องเน้นดาวจริงๆฮะ คือดาวของตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากแบบมากโคตรเลย คือเดี๋ยวถ้าทุกคนไม่เข้าใจตรงไหนว่ามันสำคัญยังไง เดี๋ยวผมบอกให้ครับ ส่วนรูปแบบที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ พอในช่วงแรกบอสมันก็จะตีธรรมดา ซึ่งผมแนะนำให้พวกคุณตีกล้วยด้วยนะครับ ใช่ครับ กล้วยที่มันเป็นกล้วยสีเขียวๆนะครับ คือคุณต้องตีในตอนที่มันเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่ บอสลิงมันจะเข้าไปกิน ซึ่งมันตีไม่ทันแน่ เพราะบอสลิงวิ่งไวมาก พูดตรงๆเลยว่าบอสลิงวิ่งไวจริงทุกคน ไวชนิดที่ว่าแบบ โอ้โห โคตรไวอะโอ้ย เดี๋ยวต้องฟาร์มเพชรแล้วสิ ส่วนที่ผมบอกว่าทำไม dark choco มันเน้นอัพดาว ก็เพราะว่าอัพ2ดาวมันเป็นเสริมแกร่งเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีของกลิ่นช็อกโกแลตเข้มข้น เสริมเอฟเฟกต์การโจมตีเพิ่มพลังโจมตี 10% นั่นแหละ ส่วนตรง3ดาว 3ดาวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่เพิ่มพลังโจมตีป้องกัน HP แค่นี้ ส่วน4ดาว นี่คือจุดเปลี่ยนของทุกอย่าง คือถ้าเกิดคุณอัพ4ดาวได้ คือง่ายๆ คุณต้องมี dark choco 4 3ตัว ถึงคุณจะทำ4ดาวได้ คือเป็นอะไรที่แบบถ้าคุณทำ4ดาวได้ผมแนะนำให้คุณทำเลย เพราะว่า เมื่อใช้ Dark Slayer Dark Slash จะได้รับ โดดเดี่ยวเดียวดาย ซ้อนกัน2อันและสร้างความเสียหายด้วยการ ปล่อยสายฟ้าลงเมื่อ ในอาณาเขตโจมตี ความเสียหายสายฟ้า 100% ของพลังโจมตีคูณ 9 มันแรงตรงนี้แหละทุกคน คือ เรียกว่าใช้ดีมาก บอกเลย และยิ่งเป็น5ดาวยิ่งโหด คือผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่ที่ว่ายังปั้นรหัสได้ไม่ค่อยแรงผมแนะนำแค่4ดาวไปก่อน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมที่แบบเน้นจัดหนัก ก็ผมแนะนำ5ดาวไปเลย เพราะถ้า ทำเป็น5ดาวมันจะได้ Dark Slayer จะสร้างความเสียหายที่ทะลวงพลังป้องกันของศัตรู ทะลวงพลังป้องกัน 80% เฮ้ย 50% นี่หว่า คือมันแรงมากทุกคน แล้วคิดดูนะทุกคน คือมันแรงชนิดที่ว่าแบบ คือแค่ Dark Slash เนี่ยก็คือโคตรของโคตรแรงแล้วอะแล้ว Slayer เนี่ยทะลุพลังป้องกันอะ จะแรงขนาดไหนคิดดู ส่วนการที่จะทำ5ดาวได้คุณต้องมี ถ้าให้นับทั้งหมดนี่ใช่ไหม ก็คือ โอเค คุณต้องใช้ ไม่ต่ำกว่า5ตัว สั้นๆคือคุณต้องใช้5ตัว อันนี้ถือว่าเยอะนะสำหรับผม เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายฟรี แล้วผมไม่ค่อยเติม ไม่ใช่ว่าผมไม่ค่อยเติมนะ แต่ว่าพ่อแม่ผมไม่ให้ผมเติม แล้วก็ผมขอบอกไว้ตรงนี้นะครับ ว่าคลิปพรุ่งนี้ผมอาจจะอัดช่วงเช้านะครับ เพราะว่า คือแล้วลืมบอกตรงนี้จะเป็นการฟาร์มทรัพยากร เป็นฟาร์มอาวุธนั่นแหละครับ คือคลิปนี้จะเป็นคลิป ทั้ง บอกว่าจุดไหนมันให้ทรัพยากรบ้างและวิธีการ ลงโหมดเรด ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในจุดที่จะได้ของในการ อัพทรัพยากรและใช้ในการและได้พวกทรัพยากรด้วย คือทรัพยากรในเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญแบบ สำคัญโคตรๆอ่ะ คือมันคือตัวตัดสินทุกอย่างเลยอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ตัวของอุปกรณ์จะตัดสินทุกอย่างนะทุกคน เพราะมันก็จะมีบางตัวละครที่ว่าเน้นดาวเหมือนกับ dark choco เพราะ dark choco เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธ อาวุธเนี่ยต่อให้จะแรงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดไม่มีของที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ ผมบอกเลย คุณก็เล่นไม่ตึง ต่อให้คุณจะเป็นสาย ต่อให้คุณจะปั้นอุปกรณ์ดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มี ของที่เหมาะสำหรับ dark choco ที่ผมจะรีวิวถัดจากนี้ ผมบอกเลย ผมไม่แนะนำให้คุณปั้น นี่ มันก็จะมีทาง warp ให้เรา warp ไป เหมือนผมน่าจะเคยผ่านแล้วหรือเปล่าวะ ทำไมด่านรู้สึกคุ้นจังวะ เออ ผมลืมบอกนะว่าด่านแต่ละด่านมันสุ่มนะทุกคน มันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกด่านนะ นี่ มันฟาร์มทรัพยากร มันฟาร์มพวก เออ ผมแนะนำอย่าลืมฮิวตัวละครด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าไปด่านถัดไปเชื่อเลย ตุยแน่ๆ เพราะบอสด่านนี้คือโหดจริงทุกคน มันไม่เชิงว่าโหดแต่ว่าเพราะด้วยความที่เราต้องมีเลือดที่อึดไว้ก่อน ซึ่งด่านแนวนี้ผมก็แนะนำเป็นตัวละคร ผมแนะนำให้ทุกคนเอาตัวละครสายจ่าย damage นะทุกคน ถ้าด่านแนวนี้เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดนะ ขอบอกเลยว่าบอสตัวนี้โหดมาก นี่คือผมเคลียร์ไม่ทันแน่ทุกคน นั่นไง ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมแค่มาลงเล่นๆเฉยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราจะมาเข้าสู่วิธีการปั้น dark choco และวิธีการเล่น dark choco ที่ดี ซึ่งวิธีการเล่น dark choco ที่ดีผมแนะนำให้คุณเนี่ย คือ dark choco ผมแนะนำให้คุณควรมีการ์ดของเขานะครับ หรือ artifact คือคุณต้องมี artifact ของเขา เพราะว่า artifact ของเขาเมื่อโจมตีด้วยการชาร์จตรงเป้าจะเพิ่มความเสียหายโจมตีด้วยการชาร์จ skill พิเศษท่าไม้ตายของคุกกี้ที่ติดตั้ง 40% เป็นเวลา 6 วิ คือมันดีนะ มันเหมาะกับ dark choco เลย ผมแนะนำ ผมบอกเลย ผมแนะนำสำหรับตัว dark choco ห้ามเอาไปใส่ตัวเด็ดขาด ผมแนะนำให้เน้น dark choco และส่วนการอัพเนี่ย ส่วน stat ตรง ส่วนอุปกรณ์ผมแนะนำให้คุณใส่เป็นอุปกรณ์สายพลัง สายพลัง สายอัตราคริสายค่าเสียหายคริผมความเสียหาย ผมแนะนำเป็น3อย่างนี้ 3อย่างนี้ dark choco ควรมี ซึ่งการอัพที่จะดีที่สุดก็คือ ซึ่งผมแนะนำให้คุณอัพดาวตัวของ dark choco นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิป ที่ให้ทุกคนได้ดูลืมบอกว่าคลิปนี้ หนึ่งในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะสอนการ ผ่านด่านที่จะเป็นด่านได้อุปกรณ์นะครับ ด่านเรดก็ได้อุปกรณ์ ด่านรอยแยกหอคอย ก็ได้อุปกรณ์เช่นกัน แต่ว่าอาจจะได้น้อย แต่ว่าด่านนี้จะเหมาะสำหรับการเอามาฟาร์มพวกของอัพอุปกรณ์ ผมก็เลยแนะนำให้คุณไปลงโหมดเรดเพราะมันได้อุปกรณ์ดี แต่ว่าจะใช้เวลาเคลียร์นานหน่อยนะครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันคลิปหน้า ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเหรอ ผมยังไม่ได้คิดไว้ดังนั้นผมคิดว่า คลิปหน้าผมอาจจะทำเป็น คลิปวัน คลิปหน้าผมอาจจะทำเป็นคลิป One Punch Man นะครับ เพราะเอาจริงๆผมก็โหลดเล่นไว้อยู่ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตทันทุกคนจะเห็นว่าผมเล่น One Punch Man The Strongest ด้วย ดังนั้นคลิปหน้าก็จะ เป็นการเล่น One Punch Man The Strongest ก่อน ส่วนถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และหากคลิปนี้สนุกถูกใจหรือยังไง ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ